คุณแม่มีวิธีการรักษาหุ่นยังไง
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
ได้อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้
เอ้ย นานี้ มันต้องมีตัวช่วย
เร็วมาก ของหนูตัวช่วยคือแอป ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับลิลลี่อีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเป็นแบบสุภาพเรียบร้อย เพราะว่าเราอยู่กับคุณแม่ของลิลลี่
ค่ะดีใจจังเลยนั่งกินหมูสะเต๊ะกันดีๆอยู่ คุณแม่ ไปถ่ายคลิปกับหนูป่ะบอกงี้เลยเหรอจะล้างหน้าอยู่แล้วเราไปเถอะเพิ่งมาตอนเย็นๆเนี่ยแล้วกลัวแสงหมดเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวแสงหมดเดี๋ยวแสงหมด
คือ vlog ที่เราไปที่จันทบุรีกัน มีแต่คน request ว่าแบบคุณแม่ดูหน้าเด็กมากอะไรอย่างเงี้ย มีวิธีที่ดูแลตัวเองอะไรบ้างลิลลี่ก็เลยอยากจะมาชวนคุณแม่อัปเดต Top 5 สกินแคร์ที่คุณแม่ใช้เป็นประจำค่ะ
อ๋อ ตั้งแต่เช้าเลยนะคะคุณแม่ก็ จะตื่นมาก็ล้างหน้าปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้ใช้โฟมล้างหน้าตอนเช้าก็จะใช้เป็นตัว Lancôme มอยเจอไรเซอร์รุ่นนี้
อันนี้นะคะเป็น Lancôme Advanced Genifique นะคะ
มันซึมเร็วมากเลยเหมือนเซรั่ม
ซึ่งอันนี้ค่ะคือเขาสามารถใช้ได้กันทุกๆวัยเลยนะ หมายถึงจริงๆอ่ะอย่างหนูอย่างเงี้ยปีนี้หนู 26 ใช่ไหม เขาบอกว่าเราสามารถใช้ได้ตั้งแต่อายุ 20 เลย เพราะว่าเพื่อที่จะทำให้สกินแคร์ตัวอื่นๆนะมันซึมเข้าผิว อันนี้ก็คือเป็นแบบ
อ๋อ
P เซรั่ม
ตัวเก่งก็คือ
คาแรง
คาแรงที่ทำให้เป็น V shape ตบตบถูถูถูเป็นจุดๆอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้
ทำแบบนี้ใช้อยู่เหมือนเดิม
ยังใช้อยู่เหมือนเดิม แล้วก็ตรงคอด้วยนะคะ
อันนี้หนูเห็นมาตั้งแต่เป็นแพ็กเกจเก่าอ่ะ
ใช่ใช้มานานมากใช้เป็น10 ปีแล้วเนี่ย
ก่อนนี้ลิลลี่แอบไปใช้ของคุณแม่ตลอดเลย เพราะอยากสวยเหมือนคุณแม่สมัยเด็กอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบ
ตอนนี้ลูกสวยนำไปเลยค่ะใช้แบบวิธีก็ถูๆนะ warm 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 แล้วก็แบบตรงหน้าผากนับ1 2 3แล้วก็มาตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ตรงคอด้วย
ตามแบบที่
ตาม
step ของเขาแล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันก็จะแบบ ไม่หย่อนคล้อยนะช่วยได้ช่วยได้เป็นตัวเก่งชอบมากเวลาถ่ายรูปก็ตัวช่วยก็มีอีกตัวนึงนะคะทำท่านี้
แม่ของหนูตัวช่วยคือแอปพลิเคชัน
อ๋อเหรออันนี้แบบไม่ทันไงเดี๋ยวหาว่าไม่อัปเดตแบบถ่ายวันนี้แล้วไปลงพรุ่งนี้เดี๋ยวมันจะช้าไปอะไรอย่างนี้
ช้าก็เลยทำอย่างนี้
ตรงนี้ไม่ต้องแต่งนะแล้วที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือกันแดดค่ะ กันแดดเนี่ยจะเป็นอะไรที่ต้องใช้ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะลิลลี่กี่ขวบนะตอนนั้น5-6 ขวบแม่ก็ให้ใช้ละ
ใช่ค่ะ
ไปโรงเรียนแต่ว่าใช้ตัวชิเชโดด้วยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ของ Carnival ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็น
เป็นกันแดดที่ดี
Sun Grace อันนี้เขาเป็นแบรนด์ลูกของ Carnival ปกติอ่ะคือ Carnival มันจะอยู่ที่แบบหลายพัน แต่ว่าอันนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ600 บาทอะไรเงี้ย คืออันนี้ก็แบบเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าเหมือนเขาช่วยทำให้หน้ากระจ่างใสด้วย
ใช่
วันนี้คุณแม่ใช้มาไหม
วันนี้ใช้ค่ะก็ใช้ทุกวันเลยค่ะตอนเช้าถ้าออกไปข้างนอก
เนื้อเขาจะเป็นออกหนูตื่นเต้นอะ
อะไรอะ
เนื้อเขาก็จะเป็นออกสีเนื้อคือตื่นเต้นปกติถ่ายคนเดียววันนี้มีแขกรับเชิญเป็นคุณแม่
วันนี้ไม่ได้ถ่ายกับอ้ำพัชราภาค่ะวันนี้ คือเพื่อนแม่บางคนเนี่ย ก่อนนอนเนี่ยเขาทาครีมบำรุงเสร็จเขาก็ตามด้วยกันแดดเลยนะ
เขาบอกว่าจะช่วยแบบชะลอหรือเงี้ยเหรอแสงหน้าจอสีฟ้าตอนเราเล่นโทรศัพท์ตอนกลางคืนนะ
ใช่ชะลอ ใช่ใช่ ทำให้ ลดการเป็นฝ้าทำให้ฝ้าเกิดช้าลงคนมีอายุบางคนเนี่ยประมาณ60-70อะไรขึ้นบางทีไม่มีฝ้าเลยนะเพราะเขาดูแลตัวเองมาตั้งแต่เขาเด็กๆอ่ะแบบเหมือนวัยรุ่นเนี่ยตั้งแต่17
อืม อืม
18 20ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ
ทำให้มันได้ผลมาก
ตอนหนูอ่ะเด็กๆหนูก็คุณแม่ให้ทาตั้งแต่เป็นเด็กเลยเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะเขาชอบให้ไปตากแดด
อืม
หน้าเสาธงหนูเคยเป็นลมด้วย <laughs> เอ้าเมาอีกเออคือมันร้อนมาก
อืมใช่ใช่ใช่ที่สายที่ประสานมิตร
เออคือมันร้อนมากมันร้อนมากๆแต่ว่าเอาจริงๆก็คือโชคดีที่แบบทาครีมกันแดดหนูเคยไปตรวจสภาพผิวอะแม่ขนาดหนูทาครีมกันแดดเป็นนิสัยเป็นประจำนะเขายังบอกเลยว่ามันมีเม็ดสีอยู่ข้างใต้เพราะว่าแดดบ้านเรามันแรงมากจริงๆ
ค่ะ อืม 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 อืม
ถึงเราจะไม่เป็นกระไม่เป็นฝ้าเลยแบบที่เห็นอะแต่ว่ามันอยู่ใต้นี้ยังไงยังไงก็แนะนำว่าคนที่ยังไม่เป็นฝ้าไม่เป็นกระก็ต้องทากันแดดนะคะ
อืม อ๋อ ใช่ค่ะหมอผิวหนังก็แนะนำนะ คุณหมอผิวหนังบอกว่าสำคัญที่สุดเลยครีมกันแดด
คือแต่จริงๆอ่ะต่อให้เราทากันแดดเนี่ยมันก็มีสาเหตุการอุดตันได้
อืม
หนูอ่ะก็เลยอยากจะรู้ว่าปกติคุณแม่ใช้ cleansing อะไร
ปิ้ง <laughs> เสกมาเสกมา ฟรีก็คือล้างเครื่องสำอางค่ะก็คือนวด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 กระตุ้น ผิวพรรณด้วยค่ะแล้วก็ ทำความสะอาดได้ลึกซึ้งมากนะพอ
ลึกซึ้ง
ลึกซึ้งลึกซึ้งแล้วก็ล้างหน้าพอล้างหน้าเสร็จแล้วมันสะอาดมากแล้วก็ใช้ตัว โฟมล้างหน้าของอยู่ในห้องน้ำโฟมล้างหน้าของ ลาแม
อืมอืม
ด้วยลาแมใช้ดีมากนะแล้วก็ใช้เครื่องล้างหน้าค่ะ เครื่องโฟริโอเยี่ยมสะอาดทุกรูขุมขนเลย
ฟรีโอ หนูเคยเห็นคุณแม่เคยใช้ oil ของชูเอมูระด้วย
อืม อ่า ก็เปลี่ยนนะคะแต่ชูก็ดีมากนะชูก็ดีมาก
เพราะว่าคุณแม่ให้ใช้ตอนที่ไปเล่นละครสมัยเด็กๆแล้วแบบหนูว่าเล่นเป็นอะไรนะชนนิพาปะ
อืมใช่ใช่ ใช่ตัวร้ายที่มีไฝอะแล้วด่าทีแบบว่าแบบอีลูกชู้ลูกอะไรแล้วไฝกระเด็นไฝกระเด็นปุ๊บอะไหนไหนเอาแล้วมาฝหาไฝให้น้องลิลลี่หน่อยแล้ว <laughs> แล้วคนที่เล่นต่อจากน้องน้องตอนโตอะพี่อะไรนะจำไม่ได้
พี่
เรื่องบ่วงเล่ห์เสน่หา
ชื่อพี่จอยหรือเปล่าออย
ออยออยชื่อออย
ออยใช่ไหมพี่ออย
บ่วงเล่ห์เสน่หาเขาบอกอุ้ยน้องลิลลี่ขนาดเด็กยังไร้ขนาดนี้แล้วพี่เล่นต่อไม่ได้เลยเนี่ยแบบจะทำไงดีภูมิกับโอ้โหสุดยอดเนี่ยคือน้องจำบทแม่นมากแล้วตีบทแตกคือเขาจะเล่นเป็นเด็กน่ารักน่ารักใสๆอะเพราะว่าตอนเด็กๆอะเขาจะแบบยุยยุยหน่อยใช่ไหมตอนนี้ก็มียุยแต่นิดหน่อยนี่
<laughs> ตอนนี้ยุ้ย
หุ่นดีหุ่นดีตอนนี้
อ้าวแม่อวย
เล่นเป็นตัวร้ายบ้างเพราะว่าบุคลิกเขาน่ารักไงเขาก็ไปขอ ผู้จัดนะตอนนั้นก็เลยไปถามบอกว่า
อืมอืม
หนูขอเล่นเป็นบทร้ายบ้างได้ไหมคะละครทั้งหมด15เรื่องนะแล้วเขาเล่นไปแล้ว5 6หรือ6เรื่องอ่ะเสร็จแล้วก็บอกเบื่อบทซ้ำๆแล้วเวลานางไปถ่ายแล้วนางก็จะบอกบทพี่ชายพี่มาช่า พี่นัทมีเรียอะไรนางก็จะเป็นคนบอกบทนะต่อบทนะเขาจะต่อบทกันนะจำบททุกคนได้หมดเลยค่ะแล้วพวกพระเอกนางเอกก็แซวกันบอกว่า บทต้องแม่นๆนะเดี๋ยวอายน้องลิลลี่นะอย่าทำให้น้องลิลลี่เสียเวลานะให้ทำการบ้านมานะ
เขาบอกว่าไฝใหญ่
ไฟใหญ่
เก่ากว่าซีนที่แล้ว <laughs> ให้เป็นลดขนาด
เป็นอะไรที่เป็นตำนานมากเลยเรื่องเนี้ยสนุกมากเลย
สนุกเรื่องนี้สนุกหนูชอบเรื่องนี้มากเพราะว่าเป็นประสบการณ์การเล่นไลน์ครั้งแรก
แล้ว ไว้คลิปหน้าเรามาเล่าเรื่องอะไรในอดีตกันมาขำๆนะฮาฮาอะไร
เออได้ได้ได้เดี๋ยวอันนี้เป็นออเดอร์ไปก่อนทีนี้มาต่อที่
คลิปหน้า
ครีมบำรุงตอนกลางคืน
ก็นี่เลยตัวนี้เลยลูกไปหยิบมา นี่ค่ะ นางเอกของเรื่อง
<laughs> นางเอก
ใช้มาประมาณเป็นสิบสิบกระปุกแล้วค่ะแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบเข้มข้นมากนะ
รุ่น Crème de la Mer
ต้อง warm ก่อนใช้อะค่ะรุ่นนี้
คือคุณแม่ใช้มาเยอะมากอันนี้
ใช้ เยอะใช้เยอะแล้วก็ใช้ปริมาณเยอะด้วย
คือหนูชอบของ La Mer เหมือนกันแต่ว่าที่หนูชอบอะเป็นรุ่นแบบ cool cream cool gel cream
ครีม คือออคูเจล
มันจะเป็นแบบเบาๆเนื้อแบบเบาๆเพราะว่าหนูอะแบบว่าใช้เนื้อครีมแล้วมันหนักไปหน่อยสำหรับหนู
เบาๆ ตามอายุนะตามอายุแต่ว่าเนี่ยใช้มานานแล้วก็ดีมากไม่เคยแพ้ปกติเป็นผิว sensitive แพ้ง่ายแล้วก็จะใช้อะไรทั้งทีต้องลองผิดลองถูก
อันนี้ก็คือเป็น 5 Top 5 Skincare นะคะสำหรับดูแลผิวหน้าของคุณแม่นะซึ่งคุณแม่มีอะไรจะแนะนำไหมสำหรับสกินแคร์ของผิวตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
Innisfree อันนี้
Green Body Lotion ขวดหนึ่งเท่าไหร่นะ 500กว่าบาท
เดี๋ยวเอาให้ท่านผู้ชมดูคืออันนี้คือคุณแม่ซื้อมาให้ลิลลี่ด้วยเพราะตอนแรกอะลิลลี่ได้มาจากคอลเลคชันมิกกี้เมาส์ลิลลี่ก็ให้คุณแม่แล้วทีเนี้ย
อ่า ใช้แล้วติดใจเลยค่ะ
คุณแม่เลยไปเหมามาหลายขวดมากแล้วก็ซื้อมาให้ลิลลี่แล้วบอกว่าน้องลิลลี่เชื่อคุณแม่ใช้อันนี้เถอะคือดีมากแล้วหนูลองใช้ดูหอมมากจริงๆ
หอมมากแล้วก็ไม่เหนอะหนะซึมง่ายแล้วก็ผิวจะเป็นเงาเงาเลยค่ะน้ำมันแบบมันจะเป็น oil ธรรมชาติแบบอันนี้ของเกาหลีนะใช่ไหมเป็น Innisfree ดีมาก
ใช่ หนูว่าที่แบบคนเกาหลีเขาผิวดีอะเขาแบบบำรุงผิวดีน้ำสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ น้ำสะอาดใช่แล้วก็แบบว่าพวกผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยดีมากเลยคนเกาหลีเนี่ยทำได้เก่งมากๆใช่ใช่
หอมจริงอันนี้คุณแม่ป้ายยาแรงมาก
ไปซื้อที่ ตรงสยามวันอะตรงตึก
สยามวันตรง
ช็อ ป Innisfree เลยอะช็อปใหญ่ๆนิดนึง
เขาเรียกว่าอะไร เซ็นเตอร์พอยต์อันนั้นเขาเรียกเซ็นเตอร์พอยต์เขาว่ามีการ
อ่าใช่ใช่ เนี่ยดี
inbox มาถามหนูต่างๆแล้วก็ในคอมเมนต์ YouTube ด้วยว่าคุณแม่มีวิธีการรักษาหุ่นยังไง
หุ่นเหรอคะก็ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
แล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้
ขนาดนี้ มันต้องมีตัวช่วยคือไม่ได้ช่วยไม่ได้คือมันต้องดูแลตัวเองในเรื่องของอาหารนะแต่ว่าเป็นคนที่
เร็วมาก
จริงๆก็ดูแลสุขภาพในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าก็ตามใจปากด้วยเพราะว่าเป็นคน enjoy เหมือนเนี่ยได้เชื้อมา
คือถ้าเกิดใครตาม story IG ลิลลี่ก็จะรู้ว่าคือลิลลี่ชอบรีวิวอาหารที่คุณแม่ทำให้ลิลลี่กินคือแบบอร่อยมากโดยเฉพาะสปาเกตตี้ meatball คือเมนูโปรดลิลลี่หรือว่าสปาเกตตี้ที่ผัดพริกอ่ะคือหนูเป็นคนชอบกินเผ็ดแล้วแบบ
ผัดพริกแห้ง ผัดพริกแห้งใส่กุ้งบ้างแฮมบ้างอะไรเงี้ย
เอ้ยพูดเราอยากกินนะแต่หนูกำลังกิน clean อยู่อ่ะแม่
โอ้ไม่ได้
ถ้ากิน clean คือกินทั้งหมดอ่ะกลับมาที่การดูแลหุ่นของคุณแม่อยากรู้ว่าคุณแม่ควบคุมอาหารแบบยังไงบ้างตอนที่แม่กินตามใจปากแล้วสมมติเกิดน้ำหนักขึ้นนี่ทำยังไงบ้างอะคะ
น้ำหนักเขาลงเยอะเลย คืออย่างนี้ก็จะมีเครื่องชั่งน้ำหนักเลยเป็นเคล็ดลับนะต้องมีเครื่องชั่งน้ำหนักเราไม่รู้ตัวไงว่า เราจะน้ำหนักลงหรือน้ำหนักขึ้นส่วนใหญ่จะขึ้นเนี่ยเพราะว่าด้วยอายุมากมันจะเผาผลาญไม่ดีอ่ะทุกๆคนจะเป็นอย่างนี้แล้วแต่ว่าใครเผาผลาญมากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ว่าสำหรับคุณแม่เนี่ยค่อนข้างจะเผาผลาญดี แต่ยังไงก็ต้องมีเครื่องชั่งน้ำหนักเพราะว่ารู้สึกว่าวันไหนเราทานเยอะแบบ enjoy ทั้ง week เลยอย่างเงี้ยก็ต้องมาชั่งเอาขึ้นมา2โลโล2โลก็เลยต้อง ตอนเย็นก็คือเบาๆแผ่วๆแล้วก็อาจจะไม่ทานเลยก็กลับมาเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเราไม่มีเครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบเดายากนอกจากว่าเดินออกไปเฮ้ยอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่ามีเนื้อมีหนังทำไมแก้มใหญ่ทำไมแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราถ้าเป็นคนที่ดูแลนะแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะก็คือจบไม่เป็นนะคะ
อืม อ่ะแล้วอย่างการออกกำลังกายอย่างนี้คุณแม่แบบออกกำลังกายยังไงบ้างคะ
อ๋อนอกจากมีเครื่องชั่งน้ำหนักแล้วนะก็คือต้องออกกำลังกายอย่างน้อยอ่ะอาทิตย์หนึ่งสัก3วันถ้าไม่มีเวลาออกกำลังกายไปฟิตเนสแล้วก็วิ่งอยู่ที่บ้านทั้งที่บ้านที่จันทบุรีกับบ้านที่กรุงเทพต้องมีลู่วิ่งอะค่ะเพราะว่าบางทีอายุมากแล้วเราก็ไม่อยากไปโดนแดดโดนภาวะอะไรที่มันเป็นพิษนะ
อืม
ก็วิ่งในบ้าน บางทีร้อนก็เปิดแอร์บางทีต้องการ burn ให้เหงื่อออกเยอะเราก็ปิด
อืม
นะมันก็จะแบบกระปรี้กระเปร่าขึ้นแล้วเพราะการออกกำลังกายเนี่ยมันจะเป็นอะไร ที่ช่วยให้หนึ่งสุขภาพแข็งแรงเรามีภูมิต้านทานใช่ไหมแล้วเราก็สามารถลีนไขมันหรือของเสียคือเหงื่อขับเหงื่อออกมาแล้วมันจะทำให้ ฮอร์โมนที่ทำให้เราสดใสอ่ะมันออกมาแล้วมันจะทำให้มันจะช่วยในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ผิวพรรณแล้วก็การอ่อนกว่าวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะก็ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะที่มาแชร์เคล็ดลับทั้งความงามเกี่ยวกับผิวหน้าแล้วก็รูปร่างด้วยนะคะถ้าเกิดสมมุติใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้คลิปนี้นะแล้วถ้าเกิดอยากให้เรามาเล่าประวัติรำลึกความหลังสมัยลิลลี่เป็นดาราเด็กใดๆก็คอมเมนต์มาบอกได้นะหรือว่ากดไลค์คลิปนี้ให้มันถึง1,000
ประมาณนั้น จ้า
ไลค์ไปเลยโอ้ ขอให้คนมาดูเยอะๆนะ
อ่า
ถ้าเกิดสมมติชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ลิลลี่กับคุณแม่ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ขอบคุณมากค่ะ